แนวรับระยะสั้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยห้า นะครับ หรือว่า หนึ่งเก้าหนึ่งห้า คุณอยากจะรับไปก่อนหนึ่งไม้เนี่ยได้ แล้วคุณก็ไปขาย หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ายาวหน่อยก็อาจจะไปขาย หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ได้นะครับแล้ว
ราคาทองผันผวนไปหน้าร้านรอซื้อก็ต้องต่อคิว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ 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 เจ็ด ได้เลย
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนะครับ แล้วก็กลับมาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทรดเดอร์เจม ก็ในวันนี้นะครับ เราเห็นเลยว่าราคา spot เนี่ยค่อนข้างจะมีการปรับตัวลงจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์เนาะนะวันนี้เราเห็นกันชัดเจน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็บอกไปแล้วว่านะครับในเรื่องของทองคำไทยเองเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจในช่วงปีนี้และปีหน้าเพราะอะไรนะเพราะว่าเราเห็นเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าทองคำ spot ลงเนี่ยแต่ว่ามันลงมาจากปัจจัยค่าแข็งค่าของดอลลาร์นะครับแล้วก็ทำให้ค่าเงินบาทเองเนี่ยมีการอ่อนค่ายั่วไปเลยนะครับทำให้เห็นเลยว่าทองคำไทยเนี่ยไม่ปรับตัวลงเลยนั่นเองครับแล้วเวลาที่ทองคำไทยขึ้นเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่นะครับสองปัจจัยเลยนะครับก็คืออาจจะเป็นบาทอ่อนหรือว่าอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยคือ spot ขึ้นพร้อมบาทอ่อนเลยก็ได้นะครับประเด็นนี้เนี่ยเราเคยคุยกันไปแล้วเนาะนะครับว่าทำไมบาทถึงอ่อนนะครับแล้วก็ทองคำเนี่ยถึงจะขึ้นด้วยนะครับเหตุการณ์หลักๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับที่ เหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าการที่บาทอ่อนเนี่ยเพราะว่าคนเนี่ยเอาเงินไปหลบภัยที่ดอลลาร์อ่าหรือว่าการที่ดอกเบี้ยปรับต่างกันเยอะเนี่ยนะครับเงินมันก็ flow ออกถูกไหมนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่ดอลลาร์แข็งอย่างเดียวประเด็นหลักๆก็คือตัวทองคำพวกเนี่ยจะเป็นตัวที่เก็บมูลค่าด้วยนะครับในช่วงเศรษฐกิจถดถอยในอนาคตที่กำลังจะถึงนั่นเองนะครับแล้วเราก็ได้พูดกันในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนาะแล้วเนาะนะครับว่าตัวทองคำเนี่ยเราน่าจะได้เห็นขาขึ้นเต็มตัวเลยในช่วงช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวาคมนี้นั่นเองครับโอเคครับก่อนเข้ารายการของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะนะครับก็รายการของผมเนี่ยก็จะมีการอัปเดตข่าวประจำสัปดาห์อัปเดตภาพรวมเศรษฐกิจโลกและข่าวตัวนี้หรือว่าเนื้อหาในเศรษฐกิจโลกเนี่ยสามารถ เอาไปใช้ได้กับทุกตราสารในการลงทุนนั่นเองครับไม่ใช่เฉพาะทองคำนะนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นรายการที่สามารถมอบข่าวสารสาระดีๆให้กับนักลงทุนทุกคนได้เลยครับ อ่ะก่อนเข้ารายการของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และ อ่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อให้ไม่พลาดรายการดีๆแบบนี้ไปแล้วก็อย่าลืมน้องใหม่ Go to Go ของเราด้วยนะครับอ่ะเป็นแอปออมทองมีการฝากเงินหรือว่าซื้อทองขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับมีการยืนยันตัวตนผ่านระบบออนไลน์ได้ตั้งราคาซื้อขายได้นะครับแล้วก็สามารถรับทองเนี่ยได้จำนวนที่ต่ำมากๆเลยนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเข้ามาเนื้อหาของเรากันเลยนะครับวันนี้ก็เนื้อหาจะให้เห็นภาพรวมนะครับว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้เนี่ยนะครับแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดในเรื่องของภาวะเงินเฟ้อ นะครับแล้วก็ในพูดในเรื่องของภาวะอ่าเศรษฐกิจโลกถดถอยเนี่ยไปละนะครับรวมถึง corporate bond ที่ ที่จะแย่ในอนาคตนะครับมีโอกาสที่จะเบี้ยวชำระหนี้ในอนาคตนะนะครับแต่ว่าณวันนี้เองเนี่ยนะครับเราจะมาคุยในเรื่องของ การเมืองระหว่างประเทศนะครับว่าภาพรวมจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะนะครับก็ก่อนอื่นก่อนได้นะครับเรามาเริ่มในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจกันก่อนนะครับในเรื่องของวันอังคารหรือว่าวันนี้เองเนี่ยมีตัวเลขสำคัญสองตัวนะตัวแรกเนี่ยคือดัชนีความเชื่อมั่นภาคผู้บริโภคอ่าซึ่งในรอบเดือนที่แล้วเนี่ย เขา คาดการไว้นะครับว่าจะออกมาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบ สอง หนึ่งร้อยสิบสามประมาณเนี้ยนะครับออกมาจริงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกแล้วก็เดือนก่อนๆเนี่ยมีอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกนะซึ่งปรับดัชนีลงมาเยอะมากหมายความว่าไงหมายความว่า ภาคครัวเรือนภาคการบริโภคภาคเอกชนเนี่ย เริ่ม ไม่มั่นใจแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะแล้วก็ในเรื่องของการว่างงานเนี่ยเริ่มปรับตัวสูงขึ้นทำให้เกิดความกังวลเกิดขึ้นเราได้ดูได้เลยจากราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรวมถึงการเติบโตของ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะว่าเติบโตติดกันมา ห้าหก ปีละ นะครับแล้วมันทำให้เห็นเราเลยว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความอร่อยอย่างเดียวความอร่อยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งแน่นอนเพราะว่าในเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยในช่วงหลังก็จะมีซีรีส์เนาะจะมีอะไรเนี่ยนะครับที่เป็นตัวผลักดันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจนิดนึงว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย มันเป็นอาหารที่มีความจำเป็นกับภาคแรงงาน เพราะว่ามันเป็นอาหารที่มีราคาถูกและมีความอร่อยนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นเองตัวนี้เองเนี่ยมันกำลังจะบอกเราว่าภาคแรงงานเนี่ยนะครับเริ่ม มีการใช้เงินอย่าง ประหยัดมากขึ้นอ่าประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันเห็นว่าดีมานด์ขึ้นเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีคนกลุ่มคนกลุ่มนึงที่ ไม่สามารถอ่าไม่สามารถบริโภคอาหารที่มีราคาสูงได้นะครับอ่า แล้วก็วัน ตอนสามทุ่มมีตัวหนึ่งเนาะก็คือตัวเลขขายบ้านใหม่ตัวนี้เองเนี่ยก็ปรับตัวลดลงนิดนึงนะ ในการคาดการณ์แต่ว่าตัวนี้เองเนี่ยผมว่ายังไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ ผมว่ามันจะน่าสนใจในช่วงปีหน้ามากกว่าในช่วงที่เกิดการเบี้ยวชำระหนี้การที่ดอกเบี้ยคงอยู่ในระดับสูงนานการตกงานเกิดขึ้นเนี่ยการขายบ้านใหม่การโลเวอร์บ้านเก่านะครับรวมถึง อัตราการเบี้ยวชำระหนี้เนี่ยของภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของอ่าฝั่งตัว commercial property ด้วยนะครับที่อาจจะมีโอกาสที่จะ default สูงนะครับอ่ะอันนี้ก็ติดตามต่อไปนะครับแต่ว่าเชื่อว่าจะเป็นประเด็นที่ ชูโรงในปีหน้าด้วยที่เราจะเห็นเลยว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ย จะได้รับ ความอ่อนแอเกิดขึ้นนะครับ ในวันพุธอ่ามีตัวเลขสินค้าคงทนก็ปรับตัวลดลงนะนะครับก็ไม่แปลกนะครับการที่ดอกเบี้ยสูงขนาดนี้ investment ของภาคเอกชนมันก็ปรับตัวลดลงอยู่แล้วนะครับพวกการลงทุน machine หรือว่าซื้ออุตสาหกรรมหนักต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินอ่าโรงงานอ่าแบบเนี้ยนะครับมันก็จะปรับตัวลดลงเนาะ แล้วก็ในเรื่องของ จี ดี พี เองเนี่ยปรับขึ้นนะแต่ผมมองว่ามันแปลกๆนะครับก็ เดี๋ยวรอดูของจริงดีกว่าว่าเป็นอย่างไร ซึ่งในช่วงปลายปีนี้เนี่ยผมว่า จี ดี พี น่าจะปรับตัวลงนะ ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับ หรืออาจจะต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับอ่ะ ในเรื่องของ เฟด แชร์ พาวเวล ก็น่าจะออกมาแสดงถึงมุมมองการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อหรือไม่นะครับ จะกดดันตลาดต่อหรือไม่นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งในปีนี้นั่นเองนะครับ สัปดาห์หน้าเรายังไม่คุยกันเนาะนะครับ แต่สัปดาห์หน้าเนี่ยมีตัวเลขสำคัญเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวการว่างงานนะครับ ก็ติดตามดูนะครับ เชื่อว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีแรงบวกต่อราคาทองคำด้วยนะครับ แต่วันนี้ไอตัวเลขสัปดาห์หน้าเองเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันในช่วงวันศุกร์ในรายการกราฟทองมองการของผมเองนั่นแหละนะครับอ่ะเรามาดูในประเด็นข่าวกันบ้างนะครับ ในประเด็นข่าวเนี่ยผมหยิบตัวสำคัญมาหลายตัวเลย อยู่หลักๆเนี่ยอยู่ที่การเมืองระหว่างประเทศนะครับ ในเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงในเรื่องภาพรวมเศรษฐกิจโลกกันไปแล้วนะครับ แต่ผมอยากให้มามองอีกมุมมองหนึ่งว่าทำไมเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับจะไม่ได้การฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว แล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยที่กำลังจะถึงเนี่ยนะครับราคาสินค้าต่างๆเนี่ยมันจะปรับตัวสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพลังงานกับอาหารที่เราก็รู้อยู่แล้วพลังงานเป็นอาวุธสงครามไปแล้วนะครับ อาหารก็จะขาดแคลนจากภาวะเอลนีโญเนาะแล้วยังมีในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ ที่มีการ sanction เกิดขึ้นอีกนะครับ โดยล่าสุดจีนประกาศ sanction สอง mineral ก็คือเป็นแร่ธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่แร่ธรรมชาตินะแร่มันเป็นแร่แร่สกัดนั่นแหละนะครับ ที่เกิดขึ้นจากขบวนการหลอม หรือว่าขบวนการสกัดของ อ่าวัสดุวัสดุหนึ่งนะครับ ที่ออกมาเป็นแร่ชนิดนี้นะครับ ซึ่งแร่ชนิดนี้เนี่ยมันคือแกเรียมกับตัวเจอร์มาเนียมนะครับ ซึ่งแกเรียมเนี่ยจีนเนี่ยผลิตอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ อ่า สินค้าโลกนะครับ รวมถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจอร์มาเนียมเนี่ย ถูกผลิตในจีน ที่ขายออกไปสู่ตลาดโลกด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือจีนเนี่ยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดในแร่สองตัวนี้เนาะเจอร์มาเนียมแกเลียมกับเจอร์มาเนียมนะครับซึ่งสองตัวนี้เนี่ยมันเป็นวัสดุอุปกรณ์ อ่ามันไม่ใช่วัสดุเป็นแร่ ที่สำคัญในการผลิตชิปนั่นเองนะครับแล้วก็ผลิตพวกอ่ากล้อง นะครับหรือว่าเป็นขีปนาวุธนำวิถีอย่างเงี้ยอะไรก็ตามที่เหมือนมัน มันมันต้องมีความละเอียดอ่อนนะครับแล้วก็แร่สองชนิดเนี่ยมีคุณภาพที่สูงนะซึ่งไม่ใช่ว่าชนิดอื่นทำไม่ได้นะมันทำได้แต่คุณภาพมันต่ำนะครับแล้วก็ในเรื่องของผลิตวัสดุพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีขั้นสูงแล้วก็ วัสดุขั้นสูงด้วยการที่แบนไปอย่างนี้เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่า supply ในการผลิตชิปเนี่ยมันหายนะครับสิ่งที่ทำได้คืออะไรคือเขาก็ต้องปรับราคาขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันต้องมีการ import มาผลิตแน่นอนซึ่งประเทศที่มีการผลิตเนี่ยมันก็มีสหรัฐอเมริกาอยู่ในนั้นนะแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยกินประมาณสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีประมาณไม่กี่ประเทศในโลกนะที่ผลิตได้ซึ่งไอสาร อ่าแร่สองชนิดนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ผมอ่านมานะก็คือมันผลิตจากพวกสังกะสีนะครับก็คือเป็นกากสารสกัดที่ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผลข้างเคียงที่ได้ออกมาแล้วกันนะครับแล้วก็จีนเนี่ยเป็นโรงงานผลิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะเขาก็เลยมีตัวนี้เนี่ยเยอะมากนะครับอ่ะ ซึ่งเราไปดูในเรื่องของแกเลียมกับตัวเจอร์เมเนียมกันนะครับว่าหลังจากประกาศปุ๊บเนี่ยราคาเป็นอย่างไรเนาะซึ่งเราก็จะเห็นเลยว่าราคาของสองตัวนี้นะครับ อย่างตัวแกเลียมเนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะในช่วงวีคที่ผ่านมาก็หลังจากประกาศปุ๊บก็ปรับตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในช่วงวีคนี้ก็ ก็ปรับมา หกเปอร์เซ็นต์ เนาะส่วนเจอร์เมเนียมเนี่ยไม่ค่อยปรับตัวเท่าไหร่นะแต่ว่าเราจะเห็นเลยว่าปรับตัวจากปีที่แล้วมา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เทรนด์ของมันเนี่ยก็เป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนเนาะนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูในเรื่องของดัชนีตัวนี้เนาะ จี เอส ซี ไอ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นตัวรวม Commodity Index นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Agricultural Metal นะครับหรือว่าเป็นพวกอ่าเป็น material นะครับเป็น mineral นะครับ คือเอาง่ายๆคือสินค้าที่เป็นโภคภัณฑ์ทั้งหมดแล้วกันนะครับมันจะรวมอยู่ในดัชนีนี้เนาะซึ่งดัชนีนี้เนี่ยมันก็ปรับตัวเบรกในรอบเป็นปีเนี่ยขึ้นมาเนาะนะครับเราก็ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนาะถ้าเกิดว่าเราดูในภาพมันแล้วกัน นะครับเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะเบรกในจุดปี สองพันยี่สิบสองละแล้วก็อย่าลืมว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในรอบหลายปีเลยเลย สองพันสิบห้าถึงสองพันยี่สิบ เนี่ยราคามันก็ปรับตัวลงมาตลอดเนาะนะครับตอนนี้เนี่ยมันเหมือนมันเราเราก็เราเราเบรกเงินเฟ้อในช่วงปี สองพันสิบสี่อ่ะก็คือกี่ปีอ่ะเก้าปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็กำลังจะไปเทสในจุดที่มีความสตรองแข็งแกร่ง เรื่อยๆนะนะครับก็คือเงินเฟ้อมันจะปรับตัวขึ้นอีกเนาะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยอยากให้จับตามองนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อเงินเฟ้อโลกแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในอนาคตเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อ่ะอย่างโน้ตบุ๊ก อ่ามือถืออย่างเงี้ยนะครับมือถืออย่าง iPhone เนี่ยต้องใช้ชิปกับเทคโนโลยีขั้นสูงที่ต้องใช้แร่ material ของตัวนี้ด้วยก็คือแกลเลียมกับเจอร์เมเนียมด้วยนะนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวสูงขึ้นเราเห็นเลยว่า iPhone เนี่ยนะครับอ่าอย่าง iPhone สิบห้าเนี่ยที่ออกมาเนี่ยราคาจะไปแตะ ห้าหมื่น ละนะครับก็เห็นเลยว่าอ่า ความแตกต่างของ สิบสี่ กับ สิบห้า เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะแต่ว่า ทำไมคนต้องซื้อนะครับเพราะมันก็อยู่ในโลกของ iOS ไงมันอยู่ในโลกของ Apple เนาะนะมันมีแกดเจิตต่างๆที่อยู่ใน Apple มันก็ต้องใช้ Apple ต่อไปคนมันก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับแต่เราเห็นเลยว่าความไม่พอใจของภาคผู้บริโภคในสหรัฐในสหรัฐและทั่วโลกเนี่ยนะครับในเรื่องของตัว Apple เองเนี่ยก็เห็นได้ชัดในตัว iPhone สิบห้า เนาะแล้วเขาก็ปรับคาดการณ์ในปีนี้ปีหน้าด้วยนะว่าอาจจะ ขายได้น้อยลงนะนะครับเพราะว่าลูกเล่นมันไม่ค่อยมีเนาะนะครับ อ่ะซึ่งตัวนี้เองเนี่ยหัวเว่ยก็น่าจะได้ ผลประโยชน์เต็มๆนะนะครับเพราะว่าหัวเว่ยก็แข่งกับตัว อ่า Apple อยู่แล้วนะครับอ่ะ แล้วก็ล่าสุดเนาะนะครับก็สหรัฐก็มีการออกนโยบายอ่ะซึ่งไอไอแบน ไอตัวนี้เนี่ยนะครับมีผลกระทบต่ออเมริกาโดยตรงๆเลยนะนะครับก็คือสงครามเทคนั่นแหละนะครับ แล้วก็ในตัวของล่าสุดนะสหรัฐอเมริกานะครับก็ออกมาเหมือนออกนโยบายหรือออกกฎหมายเลยนี่แหละนะครับว่า เขาเนี่ยออกงบประมาณในเรื่องของการอุดหนุนในเรื่องของการสร้างอุตสาหกรรมเกี่ยวกับชิปเนาะในสหรัฐอเมริกานะครับโดยที่ในกฎหมายของเขาเนี่ยก็คือออกมาชัดเจนว่า ไม่ให้นะครับจีนเนี่ยมี ผลประโยชน์แม้แต่บาทเดียวนะครับในงบประมาณของเขานะครับประมาณนี้แหละนะครับซึ่งมันก็เห็นชัดเจนว่าคือต้องเข้าใจว่าจีนเนี่ยมันก็มีอุตสาหกรรมการผลิตอยู่ในสหรัฐอเมริกาหรือว่ามีโรงงานอยู่เนาะนะครับซึ่งการที่ออกแบบนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นการ sanction เทคโนโลยีกัน แล้วก่อนหน้านี้เองเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็มีการประกาศ นะครับไม่ให้ เหมือนเอาง่ายๆคือแบน การส่งออก เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับไม่ว่าจะเป็น quantum computing หรือว่าจะเป็นในเรื่องของชิปเองก็ตามเนี่ยไปสู่ทางจีนนะครับก็คืออยากตัดขาตัดแขนให้หมดนั่นแหละนะเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าหัวเว่ยเนี่ยมีความล้ำ ในเรื่องของอุตสาหกรรมตัวนี้เนี่ยเยอะนะครับแล้วจีนเนี่ยมีความก้าวหน้าที่ค่อนข้างจะ แซงแล้วก็กระโดดมาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสหรัฐคือตอนนี้เนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ให้หยุดความรวดเร็วของจีนไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยเขาจะต้องตามหลัง จีนเนี่ยมันก็ทำให้อ่าความเขาเรียกว่าอะไร ความมีอำนาจทางการค้าเนี่ยมันต่ำลงนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเรื่องของสงครามชิปเนี่ยยังมีต่อไปนะให้จับตามองต่อไปแล้วก็ในยุคปีหน้าเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับ Twitter นะครับการ sanction เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากในยุคโดนัลด์ทรัมป์ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของการ sanction แรงๆเนาะเพราะฉะนั้นเองหลังจากนี้เนี่ยเราต้องดูต่อไปแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะกลับมา ในรูปแบบไหนแต่ผมเชื่อว่าการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยจะระอุเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับในช่วงประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะนะครับในเรื่องของอ่าคุณคิมนะครับก็คือเป็นประธานาธิบดีของเกาหลีเหนือเนาะ อ่า มีการ นะครับมาเยี่ยมเยียนรัสเซียนะครับแล้วไปเจอวลาดิเมียร์ปูตินเนาะที่เป็นอ่าประธานาธิบดีของรัสเซียซึ่ง ภาพรวมตรงนี้เนี่ยเราเห็นเลยว่าอ่าการมาเยือนครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการมาเยือนทางการทูตด้วยนะครับแล้วก็การมาพบปะ ในรอบที่นานมากๆนะครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมาเยือนเองแล้วก็อยู่เป็นอาทิตย์เลยนะ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยต้องบอกตรงว่าเขาก็บอกนะว่าเหมือนอ่ารัสเซียเนี่ยก็ไม่ต่างจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับเป็น neighbor นะเขาบอกอย่างนี้นะแล้วเป็นเหมือนแบบเพื่อนบ้านกันนะครับแล้วก็ในการพูดคุยของปูตินกับทางคุณคิมเนี่ยนะครับเหมือนไม่เปิดเผยออกมาด้วยนะแต่ว่าทางนักวิชาการระดับสูง รวมถึงนักวิชาการอ่าที่เป็น ฝ่ายแบบ specialist เลยเนี่ยนะครับเขาได้ออกมาพูดว่าการเยือนครั้งนี้เนี่ย น่าจะมีในเรื่องของการติดต่อ ทำการค้าในเรื่องของอาวุธทางการทหารรวมถึงเทคโนโลยีขั้นสูงด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเราก็ไม่รู้เนาะว่า ภาพจะเป็นอย่างไรนะครับแต่รู้ว่าในเกิดภาวะสงครามแบบนี้เนี่ยเกาหลีเหนือก็มีเทคโนโลยีในเรื่องของนิวเคลียร์ขั้นสูงเหมือนกันอาวุธขั้นสูงเหมือนกันนะครับเขาพัฒนามาตลอดระยะเวลาเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่า เกาหลีเหนือกับรัสเซียเนี่ยมีความแน่นแฟ้นทางด้านหลายๆด้านอ่ะเหมือนเหมือนกันแล้วกันนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าสงครามที่ไหนจะเกิดขึ้นก็ได้นะนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเกาหลีเหนือก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญถ้าเกิดเขามีการโจมตีอ่าเรือรบ นะครับของฝั่งสหรัฐอเมริกาที่ไปตั้งถิ่นฐานใน อ่าเกาหลีใต้หรือว่าในฝั่งญี่ปุ่นหรือว่าในฝั่งตัวไต้หวันเองเนี่ย นะครับมันก็อาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยผมว่าให้จับตามองไปแล้วกันนะครับไอ้พวกเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันไม่คาด ฝันหรอกนะครับแต่วันหนึ่งถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้พอมีแผนรับมือได้บ้างนะครับแต่ให้รู้ว่าในเรื่องของสงครามระหว่างประเทศการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมันจะร้อนระอุขึ้นแน่ๆนะครับในปีหน้าด้วยนะครับอ่ะ แล้วก็ในประเด็นสุดท้ายเนาะนะครับก็ ในการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยก็ร้อนระอุแล้วนะครับในเรื่องของการเมืองภายในประเทศของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ดูเดือดด้วยเช่นกันนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยในเรื่องของงบประมาณที่จะต้องยื่นในในในเดือนตุลาหนึ่งวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยนะครับก็คืออีกกี่วันนะหนึ่งตุลาจากตอนนี้ยี่สิบหกใช่ไหมกันยายนสองสามสี่ห้าห้าวันนะครับภายในห้าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่างบประมาณรอบใหม่ออกมาไม่ทันเนี่ยจะมีการชัตดาวน์ในเรื่องของงบประมาณของรัฐบาลเกิดขึ้นนะครับจะไม่มีการจ่ายเงินจะมีการเลิกออฟเกิดขึ้นจะมีการหยุดการทำงานในภาคส่วนบางส่วนเกิดขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยในเรื่องของตัวงบประมาณตัวนี้เนี่ยมันมีการผัด ระหว่าง Republican กับ Democrat อยู่นะครับต้องเข้าใจว่า Republican เนี่ยเป็นคะแนนเสียงข้างมากไปแล้วนะครับเพราะว่าในการเลือกตั้งกลางเทอมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาได้ครองทั้งสองสภาเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็ ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าภาพนี้เนี่ยผมว่ามันสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คงผ่านไปได้แหละนะครับแต่ถ้ายุติที่ดีลไหนเท่านั้นเองนะครับซึ่งในทาง Republican เองเนี่ยเขาไม่ค่อยพึงพอใจกับการสร้างสรรค์งบประมาณในเรื่องของการทำสงครามในยูเครนด้วยนะครับก็ให้ติดตามดูต่อไปนะครับต่างคนต่างมุมมองแต่ว่าข่าวนี้เนี่ยจะมี ผลกระทบทำให้ทองคำเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นได้ในช่วง อ่าในช่วงประมาณวันพฤหัสศุกร์เนี่ยได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอ่า Moody ก็ออกมาเตือนด้วยนะนะครับในเรื่องของ credit rating ด้วยนะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการลดความเชื่อมั่นของประเทศตัวเองนะนะครับแล้วก็ล่าสุดนะ Moody ก็เพิ่งลด credit rating ของตัวอสังหาริมทรัพย์ในจีนด้วยนะซึ่งประเด็นของจีนเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้ไปพูด มากในคลิปนี้เนาะนะครับแต่ว่าก็จับตามองไว้เหมือนเดิมเนาะนะครับเพราะว่าอสังหาในจีนในทุกวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างกับ subprime นะครับซึ่งมันก็ต้องได้รับการแก้ไขนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเลยเนี่ยคือตลาดหุ้นจีนเนี่ยเริ่มไม่ค่อยปรับตัวลงนะนะครับความน่าสนใจมันก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของอสังหาจีนเองเนี่ยมันก็ผ่านระยะเวลาไปแล้วค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับอืม ก็ติดตามดูนะจีนถามว่าเราบอกว่าจะฟื้นตัวเร็วๆนี้หรือเปล่าเนี่ยคงไม่ใช่นะครับเพราะว่าอสังหาเนี่ยเป็นภาคที่ อ่ามีการจ้างงานเยอะที่สุดละนะครับต้นๆละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเองตัวนี้เองเนี่ยมันเหมือนแรงงานมันหายไปแบบ กับตาเลยนะครับ ในเรื่องของราคาทองคำกันบ้างนะครับราคาทองคำเนี่ยจริงๆแนวรับของผมเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะนะครับแต่ว่าถ้ามันหลุดไปเนี่ยถามว่าตรงประมาณหนึ่งเก้าศูนย์ห้า หนึ่งเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเนี่ยมันรับได้ไหมมันรับได้นะ นะครับซึ่งผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะว่าในเรื่องของทองคำ สปอต มันยังไม่ค่อยสำคัญมากนะครับเพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนสนับสนุนแต่ว่าถ้ามันลงมาจริงนะครับเราก็สามารถเข้าไปรับซื้อในระยะสั้นๆได้ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำให้ถือยาวมากกว่าเพราะว่าในมุมมองภาพยาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบาทอ่อนหรือว่าสปอตขึ้นเนี่ยนะครับมันมีเยอะนะมันมีโอกาสทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีของเรามากกว่านะครับแต่ถามว่าให้มาเก็บภาพยาวตรงนี้เนี่ยเก็บกี่เปอร์เซ็นต์ผมก็คงต้องบอกเหมือนเดิม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแนวรับระยะสั้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยห้า นะครับหรือว่าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าคุณอยากจะรับไปก่อนหนึ่งไม้เนี่ยได้ แล้วคุณก็ไปขายหนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ายาวหน่อยก็อาจจะไปขายหนึ่งเก้าสี่ห้าถึงหนึ่งเก้าห้าศูนย์ได้นะครับแล้วผมเชื่อในเชื่อนะว่าในนอนฟาร์ม ช่วงสัปดาห์หน้านะครับ น่าจะมีผลกระทบ เชิงบวกกับทองคำมากกว่าเชิงลบนะนะครับถึงแม้ว่าการว่างงานเกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเฟดจะไม่มีการปรับดอทพอตในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยมันจะส่งทองคำเนี่ยทะลุทะยานขึ้นฟ้านะครับอาจจะไปเจอหนึ่งเก้าห้าศูนย์ได้เลยในสัปดาห์หน้านะครับ โอเคครับวันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปภาพตั้งแต่แรกก่อนนะครับวันอังคารนี้นะครับจับตามองตัวเลขสองตัวดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคกับตัวเลขบ้านนะครับตัวเลขบ้านยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะให้ไปจับตาตัวตัวแรกนะถ้าการบริโภคลดเนี่ยมันจะมีผลเป็นห่วงโซ่อุปสงค์อุปทานแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของ อ่าวันพฤหัสเองมี จี ดี พี เนาะนะครับก็ติดตามไปนะครับแต่ผมคิดว่ามันคงไม่เหลือกว่าคาดการณ์เยอะเนาะในประเด็นข่าวนะครับการเมืองระหว่างประเทศจะร้อนระอุมากขึ้นนะครับปีหน้าโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าการเมืองเนี่ยระสับระส่ายแน่นะครับรวมถึงในเรื่องของการค้าอาวุธสงครามรวมถึงการร่วมมือทางด้านสงครามเนี่ยนะครับก็คิดว่าเราเห็นแล้วแหละว่า ในโลกนี้เนี่ยแบ่งฝ่ายกันอย่างไรเนาะนะครับรวมถึงในเรื่องของราคาพลังงานอาหารแล้วก็วัตถุดิบต่างๆที่เป็นวัตถุดิบพื้นฐานในการผลิตสินค้าเนี่ยจะมีการปรับตัวสูงขึ้นในอนาคตแน่นอนนะครับจากประเด็นการเมืองระหว่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ประเด็นในเรื่องของภัยธรรมชาติด้วยนะครับตัวนี้ก็จับตามองให้ดีนะครับเราก็อย่าลืมว่าวันพฤหัสศุกร์นี้เนี่ยน่าจะมีประเด็นสำคัญในเรื่องของตัว อ่า government shutdown ในสหรัฐอเมริกาถ้าไม่สามารถบรรลุดีลได้ในวันเสาร์นี้นั่นเองครับโอเคก็ขอจบรายการไปเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับคนที่ชอบอัปเดตข่าวเศรษฐกิจประจำสัปดาห์รวมถึงภาพรวมเศรษฐกิจโลกเนี่ยที่สามารถให้คุณเนี่ยนำไปใช้กับตลาดหลักทรัพย์ต่างๆทางการเงินในโลกนี้ได้เนี่ยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าไม่อยากพลาดรายการดีๆแบบนี้ไปครับวันนี้ขอลาไปที่นี่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย